มาตัดหญ้าคูสระแล้วพอดีก็ เอ่อ มานั่งเซาเมื่อย ตัดแต่เช้า ฉันเพลแล้วก็แล้วประมาณบ่ายสามก็มาเล่าธรรมะเล็กๆน้อยๆ เป็นหยังคนเฮาซุมื้อนี้คือต้องดิ้นรนหา เลี้ยงชีพเจ้าของ ดิ้นรนไปนั่นไปนี่ อยากได้นั่นแล้วก็อยากได้นี่ บ่จับจบจบสิ้น บัดนี้พออยากได้นั่นได้นี่ก็ขวนขวายเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อยล้า เมื่อยทั้งกาย เมื่อยทั้งใจ ต่ออุปสรรคทั้งหลาย เพราะคนเฮานี่ บ่รู้จักคำว่าพอ พอมีแล้วก็อยากมีอีก คันเฮารู้จักคำว่าพอ พอดี แล้วก็ พอใจ เฮาจะ สบาย แล้วเฮาจะบ่เมื่อย ก็บ่ต้องดิ้นรนอิหยังมาก ชีวิตคนเฮา สักมื้อมันก็ต้องจากกันไป มันบ่แน่บ่นอนดอก สาธุ เจริญพร